หวยลาวพัฒนานะคะ ตามต่อนะคะ งวดวันพุธนะคะ อ่ะ ผลออกนะคะ 758499 เบิ้ลมาอีกแล้ว 499 มาอีกแล้วในรอบจักรวาลนะคะ อ่ะ โอ้ย จะว่าไงอ่ะ อ่ะ งวดนี้มั่นใจนะ มั่นใจจริงๆ จากที่สองงวดของเรานะคะ สองงวดแอดไม่ฝันเลยเนาะ จะเงียบ จะเงียบนะคะ ไม่ฝัน แต่ว่างวดนี้เมื่อคืนแอดก็ทำสูตรไว้นะคะ ทำสูตรไว้แล้วแอดก็มาฝันนะคะ แอดฝันดีอยู่นะ ตามสูตรเลยนะคะ เข้าหรือหลุดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามั่นใจจริงๆนะคะ เอ้า โอ้ย บอก วันนี้แปลกๆนะคะ ดูบอกเป็นสีนี้ แต่ว่าเป็นสีนี้ อ่ะ ยาวเลยนะคะ ยาวเลย อ่ะ ตามสูตรนะคะ มาแค่นี้แหละ เข้าหรือหลุดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงก็โทษสูตรเด้อ เนาะ ไปโทษสูตรข่อย สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชม วันนี้มาแดงจึ่งขึงเลย เกิดเหตุการณ์หยังขึ้น ที่แอดจับไว้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เสียดายจริงๆ ไม่คิดว่าเบิ้ลจะกลับมาอีกเนาะ เบิ้ลสองงวดแล้วนะ สองงวดติดแล้ว งวดที่สามก็อะไรนะ โอ้ย บ่อยากบรรยายนะคะ เนาะ ที่แอดจับไว้นะคะ ที่แอดจับไว้ก็จะมี 20 24 28 นะคะ นี่คือตัวเลขที่แอดจับไว้ แต่ถ้าให้ชอบสุดๆนะคะ ถ้าให้ชอบสุดๆเลยนะคะ ให้ระวัง ใครชอบเบิ้ลก็ให้ระวัง 22 นะคะ เลขเบิ้ลเนาะ เพราะว่า 2 มาสองตัวนะคะ เนี่ย ไปกลับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา กลับไปถึงโคราช อ่ะ สี่ตัวนะคะ ก็ลองดูนะคะ ของเรามา 4 ตัวเดียวนะ งวดที่ผ่านมาน่ะ อุ๊ย ท่านผู้ชม แอดเพิ่งดูนะนี่ว่าเลขตัวเดิมกลับมานะนี่ เนี่ย เลขตัวเดิมกลับมา เลขตัวเดิมกลับมาคือ จะออกไม่ไกลกันอ่ะ อาจจะติดตัวเดิมเนี่ย ตัวเดิมก็จะมีนี่ไง ก็มี 28 24 นะคะ นี่ไง ให้ไม่เยอะนะคะ ให้ไม่เยอะ ก็ระวังกันด้วยนะคะ ใครที่ความเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงเนาะ จะว่ายังไงดี ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงของเราเองนะคะท่านผู้ชม น่าจะมาแล้วล่ะ เพราะว่าแอดทำสูตรแล้วแอดจับตัวเลขไว้ใช่ไหมแอดฝันว่ามีลูกน้อยนะคะ มีลูกน้อยเนาะ ใครชอบกับแอดก็ตามนะคะท่านผู้ชมก็ไปดูหลายๆท่านหลายๆเซียนแล้วก็โอ้ยมาชนกับแอดน่ะนะคะท่านผู้ชมก็ให้มั่นใจเลยให้มั่นใจเลยนะคะเพราะว่าทำสูตรไว้แล้วก็2 งวดที่ผ่านมานะคะไม่ฝันนะไม่ฝันงวดนี้ฝันนะ สังเกตไหมว่าแอด2 งวดที่ผ่านมาแอดไม่ค่อยเล่าความฝันหรือว่าอะไรเลยนะเนาะแต่ว่าครั้งนี้แอดฝันนะคะแต่ถ้าให้ชอบสุดๆแอดชอบ28นะคะท่านผู้ชม28เนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ